กลับแล้วนะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
กลับแล้วเหรอ
ใช่หนูจะกลับแล้วกว่าจะถึง
โอ้โหกลับไวจัง
โอ้กว่าจะถึงบ้านพี่มันไกล
โอ้โหไกลมากเลย เออว่าแต่หลังบ้านที่มีปลานะ
ใช่
แล้วก็มีผักด้วย มีมะละกอด้วยเยอะแยะเลย
จริงอะ
ใช่ไปเก็บได้หมดเลย
เก็บได้หมดเลยเหรอ
ใช่เอาไปกินที่บ้าน
ได้หมดเลยนะ
ครับใช่
ผมชอบกินตำมะกอ
เหรอ
เก็บได้หมดเลย
เก็บได้เลย เก็บได้เลย
ได้หมดเลย
ใช่มะเขือก็มีเก็บได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะ
ใช่
หลังข้างหลังบ้านใช่ไหม
ใช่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 เก็บหมดเลย
โอเคหมดเลยนะ
หมดเลยหมดเลยพูดหลังบ้านนู้นเลย
นู่นนะนะ
ใช่
โอ้มะละกอเล็กเหมือนเจ้าของบ้านเลย โอ้สีลูกพอละเดี๋ยวหมดต้นพี่ตี เล็กเหมือนเจ้าของบ้านเลย เดี๋ยวนี้ พี่ตีได้มะละกอมาแล้ว
ฮะไหน
นี่
เอ้า ทำไมเล็กจังเลย
เอ้าก็พี่บอกว่าเก็บมาได้หมดเลย
โอ้โห อะไรเนี่ย
ก็พี่บอกหนูเก็บมาได้หมดเลยไง
ลูกใหญ่ๆเยอะๆทำไมไม่เอา
ก็พี่ตีไม่ได้บอกหนูว่าต้องเอาลูกเล็กหรือลูกใหญ่ไงก็พี่ตีบอกว่าเก็บมาได้หมดเลยหนูก็เอามาหมดเลย
โอ้ยเอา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 ไป
ไม่เอาไม่เยอะเอาไม่เยอะเอาแค่สี่ลูกนี่แหละ
ฮะ ไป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 กลับบ้านกลับบ้าน
ไปได้ละไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค เจอกันใหม่
อู้เดี๋ยวมากอไปตำส้มแล้ว
เกินไปวะนะ